สาม
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อย
เป้
เรืองแสนค่ะพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้คุณแฟนเราเฮ็ดอิหยังน้อครับ
ยายแดงเพิ่นเอาปลาค่อมาให้เผาค่ะพี่น้อง
โอ้ย สิปิ้งปลาข่อ
ค่ะ
ครับ
ปิ้งปลาทาเกลือค่ะพี่น้อง
ครับ เป็นตาแซ่บแต่เฮ็ดน้ำจิ้ม
ออก อ่าเฮ็ดน้ำจิ้มพร้อมค่ะพอดีแล้วให้คุณแฟนกินแล้วก็เฮ็ดถ่ายทำ
ครับ แม่น
เอ็ม วี ของ
เป็นแม่ครัวตั่วหนิ <laughs> ครับ
แรงใจคนไกลบ้านค่ะพี่น้อง
บทของบ่าวเป้ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามั่นใจต้องไปอีกที่หนึ่งแม่นบ่
ไออันนี้คือเก็บเล็กเก็บน้อยเฉยๆเพื่อไปตัดต่อแล้วก็อีกมื้อที่สถ่ายจริงก็สิเพิ่นกลับมาจากเกาหลีก็สิประมาณเดือนหน้าค่ะพี่น้อง
เก็บ เออแม่น ครับ
เดือนหน้าก็พอดีล่ะค่ะพี่น้องได้ไปถ่ายในฉากใหญ่เข้าฉากใหญ่อันนี้คือฉากเก็บรายละเอียดตามทุ่งไร่ทุ่งนา
ครับ
ค่ะมีน้องก้อยก็ถ่ายสอนสอนฮวกสอนในหนองสระค่ะพี่น้อง
แม่ น้ำบ่ท่วมติ จะลงไปน้ำเลิกเลิก
ไอ้ข้อยลงไปแค่นี้แล้วก็
เออ
สองเทคก็คือผ่านเลยค่ะใส่ได้แล้วแล้วก็มีต้องมาเผาปลานึ่งข้าว
ครับ ถ้าเพิ่นกลับมาแต่เกาหลีเรายังไปกองใหญ่แม่นบ่
กองใหญ่เพิ่นสินัดถ่ายอีกเทื่อหนึ่งรวมศิลปินเบิดทุกคนบัดนี้
โอ้ โอ้ครับ
รวมรวมไอ้นักแสดงในเรื่อง
ครับ
ตอนนี้ก็ถ่ายสาวลาวอะไรนะคะ
สาวลาวไกลถิ่น
ตอนนี้ถ่ายสาวลาวไกลถิ่นอยู่ทุ่งนาพร้อมพี่น้อง
แม่นเสียงเพลงม่วนม่วนนะ
จากพระธาตุหนองบัวแล้วก็มาถ่ายอยู่ทุ่งนาอีกเทื่อหนึ่งค่ะได้บรรยากาศกับท้องไร่ท้องนาค่ะพี่น้อง
แม่น อยากไปเบิ่งเจ้า
สัม สัมผัส
มาเฮ็ดกิน ป่ะไปเบิ่ง
เอาไปเบิ่งทำแม่
<laughs>
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวกำลังสิอันนี้เด้อค่ะ
สุมไฟอยู่ สิปิ้งปลาข่อใส่
ค่ะ
ดังไฟขึ้นอีก เป่าอีก เอาหวีแหน่ให้มันลุกไวไวน่ะ โอเคอยู่บ่พี่น้อง เบื้องหลังของบ่าวเป้ พี่ก้อยเพิ่นก็ถ่ายให้อยู่ เป็นจั่งใดก็ติดตามชมต่อไปเด้อพี่น้อง ฝากบทเพลง เอ็ม วี แรกของบ่าวเป้แหน่เด้อพี่น้อง
ค่ะ แรงใจคนไกลบ้านค่ะพี่น้องแล้วก็ตัวนี้กำลังถ่ายทำนี่สาวลาวเลยนะคะ
แม่น สาวลาวไกลถิ่น
สาวลาวไกลถิ่นค่ะพี่น้องจากไอ้เพลงของจากพี่สาวทางสปป.ลาวค่ะพี่น้อง
ครับ แม่น
ทางแล้วก็สปป.ลาวต้นฉบับแล้วก็น้องกุ้งเอามา cover เอามาร้องอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง
ครับ
ถ่ายทอดจากไทยๆให้พี่น้องเบิ่งเวอร์ชันแบบไทยๆมาเบิ่งบัดนี้อันนี้บ่ได้ก๊อปผู้ใดเลยเด้อนี่นะ
แม่น <laughs>
อันเล่นเองเผาเอง
โดยเฉพาะ เล่นเอง โดยเฉพาะช่องก้อยเป้เรือนแสนนี่เด้อพี่น้องนี่
ค่ะ
กำลังเป่าไพ่อยู่ สิได้กินอยู่บ่น้อปิ้งปลาข่อ
พี่น้องหนูเป็นคนดังเด้อพี่น้องเด้อ
ดังไพ่ครับ
เป้เป็น <laughs> ดังไฟค่ะ
<laughs>
มื้อแลงเราก็ไปพ้อกันเด้อพี่น้องกับน้องนุชวิลาวัลย์อาสยามนั่นเองน้องก็บอกว่าเอื้อยเฮ็ดอิหยังแล้วปุ๊บก็ขึ้นมากินข้าวกินน้ำนำกันก่อนหนูสิลงงาน
แม่น ตะวันแด ง ครับ
อยู่ที่บ้าน
เอาเบิ่งข้อยสิไปเบิ่งก่อน ข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เอาติ
เออ
เอาเจ้าของเล่นนั่นเด้ว่างหั้นนี่เป็นจั่งใดล่ะ
บ่ ก็ธรรมดา แต่ข้อยอยากเห็นพี่กุ้งเพิ่นเล่นแบบใดหั้นนะ
เอาไปติล่ะไป
ครับ อะ
กะซั้นได้จักนาทีละฝากพี่ฝากน้อง
<laughs> สามนาทีครับ เอาพอดีเลยครับ
เออ
คลิปสั้นๆเด้อพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อ คอยเป็นกำลังมกกำลังใจให้เป้แล้วก็ก้อยเรืองแสนนำเด้อพี่น้อง
นี่เด้อพี่น้องเด้อสิได้สิได้เผานี่นะ สิทาเกลือ
ครับ สิปิ้งปลาข่อแซ่บๆพี่น้อง เอาเท่านั้นก็พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้น้องก้อยขอกราบขอบขอบคุณพี่น้องผู้ที่ติดตามขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ทางเราสองคนค่ะ
แม่นครับ ครับ
พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องแบบอีสานอีสานบ้านๆบ้านๆบ๊ายบายค่ะ
ครับสบายดีเด้อ